รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่งทุกวันพุธห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนกับเราสองคนเติ้ลตักครับผม
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้คุณเอาตุ๊กตาหมีมาถือทำไมครับเนี่ย
อะ
มันคือรายการวาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัยนะครับคุณตั๊กมันไม่ใช่รายการแบบว่า Kawaii Girl ที่คุณจะเอาตุ๊กตาหมีมาถือเล่นๆจบแล้วไปฝาดเอาตุ๊กตาหมีมาถือ
วิจารณ์เสร็จหรือยัง ไม่ได้จะมา kawaii girl นะคะ แต่ว่าอันนี้คือแฟนรายการเขาส่งมาให้
แฟนรายการส่งมาให้
อืมฉันก็เลยเอาน้องหมีเนี่ยมาออกรายการด้วย
ชิบหายแล้วครับ ขอโทษนะครับแฟนรายการดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ป่านนี้ร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่รู้ไงคุณก็เตรียมก่อนได้ไหมทีหลังก่อนจัดไม่ใช่ว่าเอาไปซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วอยู่ก็เอามาถือ
โบราณเขาว่าไว้ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางดิฉันเห็นคุณเชี่ยวและแรงขนาดนี้ฉันก็เลย ไม่ขวางไง
โอเคโอเคขอโทษค่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับวันนี้รายการเรามีอะไรบ้างครับคุณตั๊ก
ได้ค่ะ พรีวิวกันเลยนะคะ ในช่วงแรกค่ะ
อ่าครับผม
จับชีพจร วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพระเอกที่ไม่ได้มาเป็นคนแต่ว่ามาเป็นคันค่ะ
ครับ พระเอกงงๆนะพระเอกไม่เป็นคนแต่ว่ามาเป็นคันใช่ไหม
ใช่แล้วคันค่ะ
แปลว่ามันโอ้ เอาตุ๊กตาหมีมาถือยังโอเคนะแต่ไอ้มุก ให้อภัยไม่ได้จริงๆขอโทษด้วยนะครับมาเป็นคันนี้แปลว่าต้องเป็นรถใช่ไหมครับ
เขิน ถูกแล้วมาเป็นคันค่ะ
แล้วมันทำไมมันถึงต้องเรียกว่าเป็นพระเอกเป็นรถที่แบบพระเอกหนังเขาขับหรือว่ายังไง
ก็ให้เดากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยในช่วงจับชีพจรค่ะ
โอเคแล้วผมจะรอดูนะครับมาในช่วงเปิดอกดีกว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องดีๆมาฝากได้ข่าวว่าคุณตั๊กเนี่ยไปสัมภาษณ์บริษัทนี้มาแบบออกรถออกชาติเลยใช่ไหม
อืม ก็พี่เขาพูดเก่งนะคะ
แล้วแล้วได้อะไรดีๆกลับมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
กลับมาหนึ่งกล่อง
ของคุณเองใช่ไหมได้ของตลอดใช่ไหมฝากคุณผู้ชมใช่ไหมมีอะไรบ้างฝากคุณผู้ชม
<laughs> ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะอืม
โอเคโอเคครับมาในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ ดีกว่าครับวันนี้เป็นเรื่องของรถสี่ประตูคูเป้ที่แบบย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยรถแบบนี้เนี่ยไม่เป็นที่นิยมเลยนะไม่เป็นที่รู้จักแต่ว่า
อืม
Mercedes เนี่ยเขามองเห็นลู่ทางเขาก็เลยแนะนำรหัส ซี แอล เอส ขึ้นมาในตลาดนะครับ
โหแบบจุดประกาย
อ่าจุดประกายขึ้นมาซึ่งในตอนนี้รถรหัส ซี แอล เอส เนี่ยเป็นที่นิยมมากและตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีมาใหม่แล้วหนึ่งคันผมก็เลยส่งช่างภาพของผมไปส่องดูว่ามันจริงเท็จประการใด
อืม ติดตามการส่อง Mercedes-Benz ซี แอล S Class ได้ค่ะ ในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ ค่ะ
ส่วนในช่วง X-ray วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ Eco Car ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากในตลาดนะครับแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยชอบกันมากเออบางยี่ห้อเนี่ยไปจองนี่ต้องรอกันเป็นปีเลยเพราะว่าผลิตไม่ทันนะครับ
อืม คิวยาวมาก <laughs> วันนี้เราก็เลยจะม เอ็กซเรย์รถที่กำลังได้รับความนิยม แล้วก็มีคิวยาวสุดๆนะฮะไปรู้จักกับคุณสมบัติเฉพาะของเขา รวมทั้งต้นกำเนิดของเขากันด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้กายวิภาคนะครับ คุณขวัญจะพาเราไปลองรถคันนี้ครับ จากนั้นเนี่ยกลับมาปิดท้ายกับเรานะครับ ด้วยคอหอยลูกกระเดือกที่วันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็มีข่าวคราวในแวดวงยานยนต์มาฝากเราอีกเพียบเช่นเคย
แล้วกลับมาพบกันค่ะ